ของทางเทศบาลแล้วก็ทางของโรงเรียนทุกท่านนะครับ ผมในนามของประธานมูลที่ก็ต้องขอขอบคุณอย่างยิ่งนะครับที่ได้รับ เกียรติจากทุกท่านมาร่วม ในการถือว่าเป็นการเริ่มต้นของโครงการนี้นะครับ ซึ่ง เราจะมีการ กล่าวนำช่วงแรกนะครับเพื่อที่จะให้อาจารย์ได้เห็นภาพของนะครับในฐานะผู้บริหาร ว่าโครงการเรื่องของสติในโรงเรียนเนี่ยมันคืออะไรและมันเกี่ยวข้องกับสถานการณ์โควิดที่อย่างไรนะครับซึ่ง พวกเราที่อยู่ในช่วงของสถานการณ์โควิด มาเป็นปีนะครับคงทราบว่าเรามีปัญหาเรื่องของการ ผลที่เกิดขึ้นจากโควิดเนี่ยมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือว่าการที่เขาเรียกว่าการสูญเสียการเรียนรู้นะครับแต่ที่จริงแล้วเนี่ย พบว่าการสูญเสียที่แท้จริงเนี่ยมันมีทั้งหมด3ด้านนะครับ นอกจาก learning loss ซึ่งมีการศึกษาในประเทศไทยว่าอาจจะ3เทอมที่เด็กไม่ได้มาโรงเรียนนะครับต้องเรียนที่บ้านเนี่ย ก็จะมีการสูญเสียการเรียนรู้ประมาณ 30-60% ต้องถือว่ายากมากนะครับ เพราะว่ายิ่งเด็กยิ่ง เล็กนะครับการสูญเสียก็จะยิ่งมากแล้วก็ยิ่งเด็กมีปัญหาเรื่องขาดคนดูแลที่บ้านขาดอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะยิ่งทำให้เกิดการสูญเสียที่มาก แต่การสูญเสียที่เราอาจจะมองข้ามไปนะครับยังมีอีก2ประเภท ก็คือการสูญเสียที่เราเรียกว่าเป็นการสูญเสียทางด้านพัฒนาการนะครับเด็กไม่สามารถที่จะไป โรงเรียนเพื่อที่จะได้มีเพื่อนมีกิจกรรมต่างๆที่สามารถพัฒนาทางด้านอารมณ์และสังคมของเขาได้นะครับรวมทั้งเด็กบางคนก็อยู่บ้านกลายเป็นแบบติดเกมนะครับ หรือว่า สุดท้ายที่เป็นปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือเด็กมีปัญหาทางด้านสังคมนะครับเช่น ที่บ้านอาจจะเปราะบางอยู่แล้วเพราะว่ามีปัญหาเรื่อง ความเครียดในครอบครัวความรุนแรงในครอบครัวนะครับปกติถ้าเด็กมาโรงเรียนเด็กก็จะได้รับการดูแลช่วยเหลือ นะครับพออยู่บ้านการสูญเสียเรื่องของ social welfare นี้ก็จะเกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็คือเป็นการสูญเสียใหญ่3ประการนะครับ ผมคิดว่าถ้าเราพยายามที่จะแก้ปัญหาความสูญเสียเหล่านี้นะครับก็คงจะต้อง มีอาวุธที่สำคัญอยู่3ตัว ที่ก็คือยังไงคือต้องพยายามจะต้องเปิดโรงเรียน ให้ได้นะครับซึ่งตอนนี้รัฐบาลก็ยอมรับแล้ว นะครับว่าจะต้องเปิดเรียน ในการศึกษาขั้นพื้นฐานก็คือวันที่1 พย.นะครับซึ่ง ประเทศทุกประเทศที่ ทางผมได้ศึกษามานะครับ เขาก็ผ่านวิกฤตหนักๆมาก่อนหน้าเราอย่างเช่นในยุโรปปีที่แล้วก็ แต่ละวันก็มีผู้ติดเชื้อหลายหมื่นคนนะครับมีผู้เสียชีวิตเป็นพันคนนะครับหลังจากที่เขาผ่านวิกฤตมาตอนนี้ก็เปิดโรงเรียนกันเป็นส่วนใหญ่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอาวุธที่สำคัญในการเปิดเรียนเนี่ยนะครับมันมีอยู่3ตัวผมอยากจะให้พวกเราดูสไลด์นี้นิดหนึ่งนะครับ นะ อันนี้สำคัญมากเลยครับถ้าเราเข้าใจนะครับคือปีที่แล้วเราไม่มีเครื่องมือ3ตัวนี้ครบ นะเครื่องมือ3ตัวนี้ทำหน้าที่คนละอย่าง นะครับเครื่องมือตัวแรกคือวัคซีนเนี่ยที่จริงแล้วหลักคือป้องกันตัวเราเอง เพราะว่าวัคซีนโควิดจะไม่เหมือนวัคซีนอื่นนะครับคือมันไม่ได้ป้องกันการติด เท่ากับที่ว่ามันป้องกันไม่ให้ป่วยหนักไม่ให้ป่วยเสียชีวิต นะครับแล้วก็จริงๆทั่วโลกเด็กก็จะอยู่ในกลุ่มสุดท้ายที่จะได้รับวัคซีนเพราะว่าอัตราการป่วยและการเสียชีวิตของเด็กเนี่ยจะต่ำมากนะครับเราจนถึงปัจจุบันเรามีเด็ก ที่ติด โควิดประมาณ 150,000 เศษนะครับมีเสียชีวิต15 คนที่เป็น 0.01% นะครับน้อยกว่าผู้สูงอายุ500 เท่า แล้วก็น้อยกว่าวัยทำงานนะครับ100 กว่าเท่า นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆการแต่ว่าก็การฉีดก็ยังดีกว่าไม่ฉีดถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นการสำหรับเด็กแล้วก็คือเป็นการป้องกันตัวเองนะครับอย่าลืมว่าเด็กที่เสียชีวิตทั้ง15 คนนี้เป็นเด็กที่ป่วยทุกคนนะครับหมายถึงว่ามีโรคประจำตัว นะเช่นที่เราพบก็อย่างเช่นเป็นโรคไต นะโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวนะครับโรคอ้วนเป็นต้นนะครับ นะแต่ว่าการฉีดก็จะช่วยให้แบบเด็กไม่ว่าจะมีโรคประจำตัวหรือไม่นะครับสามารถที่จะ ป้องกันตัวเองได้ดีขึ้น แล้วก็ เรามีเรื่องของ แบบที่เราเรียกว่า ATK ใช่ไหมครับตัวนี้เนี่ยคือทำให้สมัยก่อนเวลาเรา สงสัยว่าเราอาจจะติดเนี่ยนะครับเราก็จะต้องไปที่โรงพยาบาลแล้วก็แออัดอย่างมากนะครับรอนานมีเรื่องกังวลใจเยอะนะครับพอเรามี ATK ตอนนี้ก็ ทำให้เราสามารถที่จะ ตรวจเชื้อได้ด้วยตนเองนะครับซึ่งมันมีความไวพอสมควรถ้า positive แล้วถึงจะเข้าไปทำ CPR ที่โรงพยาบาล ก็ทำให้เรื่องการตรวจเชื้อนี่ง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ และการตรวจเชื้อนี่มันสำคัญเพราะว่าถ้าเราสงสัย ว่าเราอาจจะติดเชื้อเพราะเรามีอาการบางอย่างเรามีคนใกล้ชิดเราไปในสถานที่ที่อาจจะเสี่ยงนะครับ การที่เราสามารถตรวจแล้วก็พบและถ้าพบว่าติดเชื้อเนี่ยมันก็จะนำมาสู่การแยกตนเองซึ่งเป็นการป้องกันผู้อื่น เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นมันจะเขียนไว้เลยว่าหลักของมันกลไกหลักของมันคือป้องกันผู้อื่น ส่วนกลไกที่3ก็ New Normal อยู่แล้วนะครับก็คือเราให้ โรงเรียนตอนนี้จะได้แบบประเมินนะครับจากทางสาธารณสุขประเมินก่อนเปิดเรียนว่าเราได้จัดสิ่งแวดล้อมและดูแลสุขอนามัยแบบ New Normal หรือไม่นะครับอย่างเช่นเรื่องอากาศถ่ายเทเรื่องของ ระยะห่างระหว่างเด็กในห้องอาหารในห้องเรียนเป็นต้นนะครับพวกนี้นี่ป้องกันทั้งสองฝ่าย เพราะฉะนั้นอาจารย์จะเห็นใช่ไหมครับว่าการมีมาตรการครบ3ชนิดเนี่ยมันทำให้สามารถที่จะควบคุม ได้ดีขึ้นทำให้เราสามารถกลับมาใช้ชีวิตที่หรือดำเนินชีวิตทางเศรษฐกิจและการศึกษาได้ตามปกติ นะครับเพราะว่าปีที่แล้วเราไม่มีครบอาวุธทั้ง3อย่างนะครับวัคซีนก็ยังไม่ได้ฉีด ATK ก็ไม่มีทำให้การตรวจเพื่อที่จะถ้าเราติดต้องแยกตัวจากคนอื่นป้องกันการแพร่เชื้อเนี่ยมันก็ทำได้ยากนะครับแล้วก็มีเราปีที่แล้วเรามีอาวุธอยู่ตัวเดียวคือ New Normal แต่ตอนนี้ประเทศไทยเรามีอาวุธครบ3ชนิด นะครับเพราะฉะนั้นด้วยเหตุนี้เนี่ยก็ทำให้ โรงเรียนก็มีความมั่นใจได้นะครับที่จะเปิดเรียนนะเพื่อที่จะนำไปสู่การที่เราจะได้ มี การ ชดเชยนะครับหรือกอบกู้สิ่งที่เกิดขึ้นจากการเรียนการสูญเสียในช่วง3ภาคเรียนที่ผ่านมา ครับก็หมอสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับมันมีประเด็นที่น่าสนใจ นะฮะ